สวัสดีครับ <coughs> พบกับแอดมินแทนวันนี้นะครับกับฮานอย วันที่ 10 มกราคมนะครับผมฮานอยวันที่ 10 มกราคมแถวแรกครับ 07 มากับ 9342 ฮานอยปกตินะครับผมแถว 245 มากับ 6123 ฮานอยพิเศษครับ แถวที่ 3 นะครับฮานอย VIP 38 มากับ 4590 3 แถว 3 หน่อยจับแยกเอานะ เด่นรวมนะครับดึง04ครับ มากับ 5 7นะครับ 3 9นะครับ0มา04ครับ05 07 03 09นะครับผม4มา45ครับ47 43 49หลักร้อยวันนี้เหรอครับ4 5 3 5ครับ504นะครับ505 507 503 509ครับ545 547 543 549เน้นนะครับผม04ครับ05 45นะ504นะครับ505แล้วก็545เบิ้ลๆหามๆสำหรับนะหวยฮานอยนะครับผมวันที่10 มกรานะครับผมเอาเป็นว่าขอโชคดีสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ครับ